อรุณสวัสดิ์ค่ะเพื่อนๆพี่ๆลูกดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้นะคะนุ่นจะมาทำคลิปนะคะ ตอนเช้าเขาฝากมาบอกคุณว่าอะไรเหมือนเดิมทุกๆทีนะคะ ทุกๆวันนะคะ ก็พยายามจะมาอัปเดตบ่อยๆนะคะก่อนอื่นนะคะนุ่นฝากเสื้อนะคะ วันนี้นะคะ วันสุดท้ายแล้วนะเสื้อนุ่นสีนะคะ เป็นMagic of Magic นะคะ อะไรนะ มหัศจรรย์แห่งเวทมนต์นะคะ250 บาทนะคะ มีสีขาวสีดำนะคะ มีทุกไซส์นะ250 บาทนะคะ คุณซื้อ1ตัวคุณจะได้ทำบุญ25 บาทนะคะ นุ่นจะนำเงินนะคะ ส่วนนี้นะคะ ไปทำข้าวของแจกนะคะ ใครสนใจก็แอดไลน์มานะคะ เป็นการร่วมทำบุญแล้วก็ได้เสื้อไปใส่ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามา เริ่มดูดวงตอนเช้าๆนะคะ เช้านี้เขาอยากจะฝากมาบอกคุณว่าอะไร คิดถึงจังเลย ฉันน่ะคิดถึงความใจดีของเธอ ฉันน่ะรักเธอนะ แม้จะไม่ได้แสดงออก แม้จะไม่ได้พูด แม้จะไม่ให้ทำให้เธอเห็นนะ แต่ฉันก็คอยมองเธอดูนะ ฉันจับตาดูเธออยู่ตลอด ถ้ามีเหตุการณ์ที่ทำให้ฉันห่างเธอก่อนหน้านี้ อยากจะให้เธอรู้ไว้ว่าฉันอยากจะกลับมาเริ่มต้นใหม่นะ ช่วงนี้ฉันอยากให้เธอพักผ่อนเยอะๆ หรือมีโอกาสเดี๋ยวเราไปเที่ยวทะเล ไปเที่ยวริมน้ำด้วยกันนะ ฉันอยากเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์กับเธอ อยากจะมอบความรักให้เธอ อยากจะชัดเจนให้เธอเห็น ก่อนหน้านี้ถ้ามันมีปัญหาอะไรที่ทำให้ฉันไม่สามารถแสดงออกได้ แล้วฉันน่ะก็เฝ้าคิดถึงแต่เธอทุกวัน ยิ่งเราไกลกัน ฉันก็ยิ่งคิดถึง ฉันมานั่งทบทวนกับตัวเอง และพยายามใจเย็นกับตัวเองและหาเหตุผล จนทำให้ฉันรู้สึกว่าความเป็นทุกข์ในใจฉัน มันแก้ได้ด้วยการที่ อาจจะกลับมาพูดคุยกับเธอมาอีกครั้งหนึ่ง หรือว่าลองหาอะไรทำสิ พอฉันลองหาอะไรทำแล้วเนี่ย มันก็ยิ่งกลับคิดถึงเธอมากขึ้นน่ะ แล้วพอคิดถึงเธอก็เลยอยากกลับมาสานความสัมพันธ์ อยากกลับมาขอโอกาสกับเธออีกครั้งหนึ่ง ไม่มีใครเหมือนเธอ แล้วเธอไม่เหมือนใคร เธอมีแค่เธอคนเดียวอะที่เป็นแค่คนพิเศษ ฉันก็เลยรู้สึกว่าเธอคือที่สุดของที่สุดในความรักความสัมพันธ์นี้แล้ว ฉันน่ะคิดมาก เพราะว่าฉันไม่รู้ว่าเธอจะให้โอกาสในการที่ฉันจะกลับมาในชีวิตเธออีกไหม แต่ฉันน่ะอยากให้เธอรู้นะ ฉันน่ะมั่นคง และฉันน่ะก็หลงใหลเธอมากๆด้วย มันไม่ได้เป็นความรักอย่างเดียว แต่มันเป็นความหลงใหล เป็นความคลั่งรัก ไม่ มันเป็นการหึงหวงเลย ตอนนี้ฉันรู้สึกหึงหวงเธอมากๆเลยนะ แม้ฉันจะนิ่งๆไม่ได้แสดงออก เธออาจจะรู้สึกแบบนั้น แต่ฉันเจ็บปวดนะที่ไขว่คว้าเธอไม่ได้ แล้วก็ไม่สามารถลืมเธอได้ ในหัวมีแต่เรื่องของเธอเต็มไปหมด อยากจะเดินตรงเข้ามาหา อยากจะมาทวงถามสิทธิ์ อยากจะทำอะไรที่แบบ ให้เหตุการณ์นี้มันดีขึ้น ถ้าเป็นไปได้อะ ฉันขอโอกาสได้ไหมกลับมาดีกันนะ ฉันรู้แล้วว่าฉันไม่สามารถควบคุมเธอได้ แต่เป็นเธอนั่นแหละที่สามารถควบคุมฉันได้ ฉันกำลังหาวิธีอาจจะปรึกษาเพื่อนหรืออยากให้เพื่อนช่วยในความสัมพันธ์ครั้งนี้ ฉันอะรู้ว่าฉันเป็นคนทำอะไรช้า แต่ตอนเนี้ยฉันจะมาแล้วนะ ฉันอยากจะส่งข้อความหาเธอ ถ้าตอนนี้ฉันส่งข้อความหาเธอ เธอไม่ต้องตกใจนะ ช่วยอ่านและรับรู้ไว้ ว่าฉันน่ะชัดเจนแล้วนะ ไม่เป็นเด็กงอแงแล้ว อยากจะขอโอกาสใหม่แล้วจะมาสานสัมพันธ์กับเธอ เพราะว่าเธอคือแสงสว่างในชีวิตของฉัน เธอคือทำให้คนที่เป็น hermit อย่างฉันเนี่ยอยากออกจากถ้ำ ฉันน่ะส่องดูเธอตลอดเลยนะ ยิ่งส่องแล้ว ฉันก็รู้สึกว่ามันเหมาะสมแล้วล่ะ ถึงเวลาแล้วล่ะที่ฉันจะมอบความรักให้เธอ ถึงเวลาแล้วที่ฉันจะชัดเจนกับเธอ อ่ะ นี่คือนะคะ ตอนเช้าที่เขาฝากมาบอกคุณ เป็นยังไงบ้างคะ ฟินไหมคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ใครยังไม่ได้กดกระดิ่งนุ่นรบกวนด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอคลิปใหม่นะคะ คลิปหน้าเนาะ ก็ใครสนใจนะคะ ก็แอดไลน์มาสอบถามการดูดวงส่วนตัว การสั่งซื้อสินค้า การ pre-order เสื้อนะคะ ขอบคุณนะคะที่สนับสนุนช่อง ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปด้วย ใครยังไม่ได้กดติดตามนุ่นฝากด้วยนะคะ ก็วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย